เป็นพระอุบาลี อุบาลีนี่เป็น ช่างตัดผม ก็มีอนุรุทธะภัคคุกิมปิละพระเทวทัตอุบาลีพระอานนท์ ทีนี้อนุรุทธะภัคคุกิมปิละพระเทวทัตเป็นลูกของกุมารเป็นพระราชาลูกของพระราชาออกบวช เพราะว่า <coughs> จะต้อง ตาม บวชเสร็จแล้วก็พอมาก็ เขาจึงเพื่อจะลดทิฐิความเป็นพระราชาก็จึงให้ อุบาลีนั้นได้บวชก่อนเพื่อจะได้กราบลูกน้องนะครับแล้วก็เป็น พระที่ ไม่นานท่านก็สำเร็จอรหันต์เป็นองค์นี้เก่งในเรื่องของอภิธรรมครับ อภิธรรมเวลา สังคายนาครั้งที่หนึ่ง ก็มีท่านอุบาลีเป็นผู้วิสัชนาพระวินัยครับแล้วก็ เป็นผู้ที่เข้าสมาบัติดูพระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือยังก็ใช้องค์นี้นะฮะ แล้วก็ท่านก็ถือว่าเป็นพระ เป็นช่างตัดผมที่มีความสำคัญ เป็นผู้มีความชำนาญนะครับเรียกว่าเป็นผู้เก่งในเรื่องของอภิธรรมเรื่องของพระวินัย อันนี้องค์นี้ก็สุดยอดครับ